มาครับทุกคนครับ วันนี้นะครับก็เนี่ยส้มตำนะครับผมส้มตำ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้พอครับ ว่ามันจะน่ากินแค่ไหนเนาะครับเนาะมาโอ้วันนี้เนี่ยนักนะครับไปครับพอแล้วครับ อืม น่ากินก็ครับทุกคน เราบ่ต้องแบบซอยยาวนะครับนี่นะ ไก่ครับไก่ ขนมจีนครับผมพอละ ไข่ยากของครับพอละ ส้มปลาครับนี่ก็เป็นผักบุ้งไปเก็บมานะครับทุกคนนี่ อืม สีจะจางไปหน่อยนะครับ <laughs> สีจางเดี๋ยวใส่น้ำห้าเอาเนาะใส่น้ำห้าเพิ่มเอา มีส้มตำนะครับส้มตำปูปลาร้าแต่ว่าบะหมี่ปูปลาร้านะครับ
ตังบ่เก็บเต้าบ่เดียวก้า
มา เอามาจิ้มพอครับ จิ้มกันครับ อือหือล้ำครับ ลำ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  มาครับ อืม สีมันจะจางนะครับนะ แต่ก็พอใช้ได้นะครับ นะครับ มามามา ขนมจีนครับขนมจีน อืม เหมาะเหมาะ ไก่แดงครับผมไก่แดง ไก่แดงนี่ครับกับ ส้มตำนะครับล้ำนะครับนะ เหมาะเหมาะ อืม อ่ะ อ่ะครับมา อืม มาครับไก่แดง ครับส้มตำล้ำขนาด วันนี้นี่อากาศร้อนขนาดเลยนะครับ อากาศร้อนขนาดเลย พอแล้วครับ พอแล้วครับ แดดท้องฟ้านี่คือว่าบ่มีบ่มีเบรกบ่บังเลยนะครับนะพอละสุดยอดเลยครับ ใครขยักหันพริกนะครับพอละ พอแล้วครับพอพริกนี่หรอ เต็มพัดครับ อืม หลู่นะครับ โดนหลู่แล้วครับ โดนไอ้ทองแดงหลู่หลู่ไก่ไปละ พอแล้วครับอืมพอนี้ครับ สุดยอดเลย หมัวกะถ่ายคลิปนะครับ <laughs> หมัวกะถ่ายคลิปแล้วครับเนาะเป็นว่า ปลาทองแดงเรียบร้อยแล้วครับ แต่กี้มันให้เลียไปละผมเอามากินรอนะบ่ฮู้ว่ามัน บ่ฮู้ว่ามันเลียมันครบนะครับเนาะเพียจบเหมือนกันปุ๊บอื้อหือลูกขำมือแล้วครับตอนนี้ ไปไป โอเคครับวันนี้กับปามาพอบรรยากาศ ตอนเที่ยงนะครับนะไป สวัสดีครับบ๊ายบาย